สวัสดีค่ะทุกคนครู SewingRoom นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ SewingRoom ห้องแห่งการเรียนรู้เรื่องงานตัดเย็บและการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองค่ะ หลังจากที่คลิปแรกนะคะ อูได้สอนทุกคนทำกระเป๋าผ้าไปแล้วแบบหนึ่ง แต่ว่าถ้าใครยังรู้สึกว่าอยากได้แบบอื่นอีก มีเพื่อนหลายคนอยากทำเยอะๆเลยอย่างเงี้ย คลิปเนี้ยนะคะ อูจะสอนทำเพิ่มอีก2แบบค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะ ย้อนกลับไปดูนิดนึง จะทำให้เราดูคลิปนี้เข้าใจมากขึ้นค่ะ กระเป๋าแบบที่2นะคะ เป็นกระเป๋าขนาดกำลังเหมาะเลยอ่ะ ใช้ใส่เครื่องสำอาง จะเป็นแบบตลับแป้ง หรือว่าลิปสติกสักอันเอาไว้ใส่พกไปไหนมาไหน หรือว่าจะเป็นกระเป๋าบัตรกับเศษสตางค์อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ ถ้าเราทำให้เพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆน่าจะถูกใจกันมากเลย วิธีทำง่ายมากไม่ยากเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์สำหรับทำกระเป๋าแบบที่2นะคะ อย่างแรกเป็นผ้าตัวนอกนะคะ วันนี้อู๋เลือกใช้ผ้าขนขน ผ้าตัวนี้อู๋สั่งซื้อมาจากอาลีบาบานะคะ แต่ว่าเคยเห็นมีขายใน Shopee Lazada เหมือนกันนะคะ ต่อจากนั้นก็จะมีผ้าซับใน เพื่อนๆเลือกที่ชอบได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่บ้านอู๋มีเศษผ้าเป็นผ้าลินินอยู่สีมันเข้ากันพอดีก็เลยใช้เป็นผ้าลินินแล้วก็มีตัวปักที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็มีซิปสีที่เข้ากับผ้าที่เพื่อนๆเลือกเลยค่ะ ต่อไปเรามาตัดผ้ากันนะคะ ตัดที่ขนาด 17 คูณ 24 เซนติเมตร ทั้งชิ้นนอกแล้วก็ซับในเลยค่ะ โดยวัดที่ความกว้าง 17 เซนติเมตร แล้วก็ยาว 24 เซนติเมตรค่ะ เมื่อวัดเสร็จก็ตัดออกมาได้เลยนะคะ ตัดชิ้นซับในต่อกันเลยค่ะ ถ้าใครมีไม้ฉากเนี่ยก็จะช่วยให้เราวัดขนาดได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ เมื่อตัดทั้ง2ชิ้นเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าซับในของใครเนี่ยยับให้เอาไปรีดให้เรียบก่อนค่ะ อูก็เอาซับในไปรีดให้เรียบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราจะมาติดซิปกันก่อนค่ะ วิธีติดซิปนะคะ เราวางซับในไว้ชั้นล่างสุด แล้วก็เอาซิปวางทับค่ะ ตามภาพเลยนะคะ โดยที่ให้หัวซิปเนี่ยอยู่เลยผ้ามานิดนึงค่ะ จากนั้นให้เอาผ้าชิ้นนอกนะคะ วางคว่ำหน้าลงค่ะ แล้วใช้เข็มหมุดช่วยกัดไว้ค่ะ หรือถ้าใครเย็บคล่องแล้วจะไม่กัดก็ได้นะคะ สามารถเย็บไปได้เลย การเย็บซิปนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นตีนผีข้างเดียวแบบนี้นะคะ จากกระเป๋าหิ้วทุกตัวแล้วจะมีตีนผีมาในชุดอะค่ะ อันนี้เป็นตีนผีข้างเดียวเอาไว้ติดซิปนะคะ ตอนเริ่มเย็บนะคะ ให้เราลูดหัวซิปกลับเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นตีนผีจะติดที่หัวซิปอะค่ะ จะเย็บไม่ได้ แล้วพอเราเย็บไปสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ 1-2 นิ้วก็ได้ค่ะ เราก็ยกตีนผีขึ้น แล้วก็ลูดหัวซิปออกไปให้สุดเลยค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆเย็บต่อ มาจนสุดปลายซิปเลยนะคะ พอได้ด้านนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะเย็บติดกับซิปอีกข้างหนึ่งนะคะ พับขึ้นไปแบบนี้ เราจับริมผ้าด้านข้างให้ตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเย็บตามแนวซิปอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ ถ้าเราเย็บถูกกางออกมามันจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาเย็บด้านข้างกระเป๋ากันค่ะ ให้รูดหัวซิปลงไปนะคะ แต่ว่าไม่ต้องสุดนะคะ ให้หัวซิปยังอยู่ในบริเวณด้านในกระเป๋าของเรานะคะ ใช้เข็มหมุดกัดผ้า2ชิ้นให้ติดกันเป็นแนวสำหรับเย็บไว้ได้เลยค่ะ การเย็บด้านข้างกระเป๋านะคะ ข้างหนึ่งเราเย็บทั้งหมดเลยนะคะ เวลาเย็บเนี่ยเราเย็บทับซิปไปได้เลยนะคะ อีกข้างหนึ่งเราจะเว้นช่องเอาไว้สักประมาณ2นิ้วค่ะสำหรับกลับเอาด้านถูกออกมานะคะ ตรงนี้ที่เราเว้นช่องไว้กลับนะคะ เราก็ใช้มือสอดเข้าไป ค่อยๆกลับ ด้านถูกออกมานะคะ อ้อลืมไปนิดนึง เดี๋ยวเราตัดปลายของซิปออกก่อนนะคะ ให้พอดีกับริมผ้า จึ๊บ แล้วมันจะเหลือช่องว่างตรงนี้ที่เรายังไม่ได้เย็บนะคะ เพื่อความสวยงามใครจะสอยก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นซับในที่อยู่ด้านในอะค่ะ เราเย็บกดเอาเลยก็ได้ พอเราเย็บปิดช่องแล้วนะคะ เราก็กลับถุงซับในลงไปในกระเป๋าเราเลย รูดซิปปิด ชุบ แน่ เสร็จแล้วเราก็ได้กระเป๋า1ใบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเอาตัวติดที่เราเตรียมไว้นะคะ สโนว์แมนมาติดตรงนี้ ปุ๊บ การติดนี่แล้วแต่เพื่อนๆจะดีไซน์เลยนะคะ จะติดตรงนี้หรือว่าจะติดด้านข้างก็ได้ หรือว่าใครจะติดตรงกลางเลยก็ได้นะคะ วิธีรีดติดก็เหมือนกับกระเป๋าแบบแรกเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้กระเป๋าอีกแบบหนึ่งแล้วนะ กระเป๋าแบบที่3นะคะ เป็นถุงผ้าเอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกก่อนที่เราจะพกใส่กระเป๋าใหญ่อีกทีหนึ่งได้นะคะ ขนาดกำลังน่ารักนะคะ อันนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาถึงกระเป๋าแบบสุดท้ายกันแล้วนะคะ แบบนี้เป็นแบบที่ง่ายแล้วก็อุปกรณ์น้อยที่สุดเลยนะ เป็นถุงผ้ารูดหัวค่ะ ก็ผ้าวันนี้ที่เลือกใช้เป็นผ้าลินินค่ะ เนื้อหนาๆหน่อยนึง แล้วก็เทปก้างปลาขนาดครึ่งนิ้วค่ะ ความยาว1เมตร แล้วก็ตัวปักที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้ใช้เป็น Gingerbread Man เรามาเริ่มตัดผ้ากันเลยค่ะ ตัดผ้าที่ขนาด 17 เซนติเมตรคูณ 44 เซนติเมตรนะคะ เราใช้วิธีสันทบผ้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้ไม้ฉากช่วยจะดีกว่าค่ะ ตรงนี้เป็นก้นถุงของเรานะคะ เราจะวัดขึ้นไป 22 เซน ตั้งฉากกับก้นถุงนะคะ ต่อไปเราจะวัดจากริมผ้าเข้ามาจากริมผ้า 1 เซน mark ไว้จุดแรก แล้วจากนั้นจากขอบผ้าวัดเข้ามาที่ 4 เซน mark จุดที่ 2 แล้วจากริมผ้าวัดเข้ามาอีก 7 เซน mark จุดที่ 3 mark ทั้งหมด 3 จุดนะคะ แล้วก็ใช้ปลายกรรไกรคลิปเอาไว้ค่ะ ทำแบบเดียวกันทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ ต่อจากนั้นเราจะไปเย็บนะคะ เราจะเย็บจากจุดที่เรา mark ไว้ที่ 7 เซนเนี่ยยาวลงไปถึงก้นถุงทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ใช้เข็มหมุดกัดเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เย็บเข้าไป1เซนนะคะ เริ่มเย็บจากจุดที่เรามาร์กไว้ ตรงนี้ กะให้พอดี ดึงเข็มออก ย้ำปลายให้แน่นด้วยค่ะ เราเย็บด้านข้างเสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับด้านถูกออกมานะคะ พอเย็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปรีดก่อน โดยที่รีดตะเข็บด้านข้างนะคะ รีดขึ้นมาสุดข้างบนเลยนะคะ ข้างบนเราก็1เซนเหมือนกัน รีดตะเข็บทั้งสองข้าง แล้วก็รีดตรงนี้ พับแรก1เซนเท่ากับรอยขีดแรกนะคะพับที่2 4เซนเท่ากับรอยขีดที่2มันก็จะมาชนตรงนี้พอดี ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรีดทั้งหมดให้เรียบเลยนะคะ เมื่อเรารีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงเข็มหมุดออกได้เลยนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บขอบกัน เราเปิดปากกระเป๋าออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ได้ถุงมาแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะร้อยเชือกนะคะ โดยที่ตัดเชือกเส้นละ50เซน2เส้นนะคะ หรือว่าใครอยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็ตัดตามต้องการได้เลยนะคะ ใครชอบสั้นชอบยาวก็แล้วแต่เลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะร้อยเข้าไปในกระเป๋านะ เราใช้ตัวช่วยนิดนึงนะคะจริงๆมันจะมีตัวช่วยสอดนะ แต่ว่าเราไม่มีก็ไม่เป็นไร ใช้เข็มกับด้ายนะคะ ผูกที่ปลาย มัดปมก่อน ก็แทงเข้าไปที่ปลายเชือกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วใช้เข็มช่วยนำทาง แล้วเราก็ตัดปมออก อีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสอดเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน สอดเข้ามานี้ แล้วก็คล้องเป็นตัวยูทางนี้ ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เมื่อเราสอดทั้งสองข้างครบแล้วเนาะ ทีนี้เราก็แค่มัดปมที่ปลายเชือกนะคะ วิธีมัดปมนะคะ เราจับปลายสองข้างให้เท่ากันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พันรอบนิ้วมือ นิ้วชี้เรานะคะ แล้วก็ทะลุมาข้างตรงรู อย่างนี้ ดึง แค่นี้ค่ะ ง่ายๆเลย เสร็จแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากดูจบแล้ว ทีนี้เราก็ได้ไอเดียสำหรับทำของขวัญให้เพื่อนๆช่วงคริสต์มาสปีใหม่นี้กันแล้วเนาะ แต่คลิปต่อไปเนี่ย อูจะมาสอนห่อของขวัญสไตล์ Sewing Room กันค่ะ ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติชมแนะนำด้วยนะคะ ว่าอยากจะให้อูมาสอนอะไรหรืออยากจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นหมวกกระเป๋าเสื้อผ้าฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวอูจะมาอ่านแล้วก็จะมาตอบทุกคน แล้วก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้เยอะๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ